เดี๋ยวพี่น้อง ว่างานไซส์เขา ไซส์เขาเลยได้ตัด ออกไปพี่น้องเอ้ยโทษหลายๆ ก็น้อยก็ได้ตัดแล้วล่ะสี่ต้น สี่ต้นก็สิได้สี่กระถางพี่น้อง เบิ่งมูเจ้าเห็นบ่ ข้าน้อยก็สิให้เบิ่งน้ำผู้ใดอยากเห็นพี่น้อง ข้าน้อยก็แช่น้ำมัน เร่งรากเด้อพี่น้อง อืม เนี่ยข้าน้อยก็สิปลูกแล้ว ตะแคงหาอัน หากแล้วลงพี่น้อง ข้าน้อยสิบ่ปลูกแล้วอันตรงๆเลยพี่น้องข้าน้อยสิตะแคงให้เราหน่อยนึง สิตะแคงให้เราหน่อยนึงพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วเทียบนะพี่น้องเอ้ย อืม อืมตักนี่นะ อืม ได้แล้วหนึ่งต้นค่ะท่าน เห็นบ่ ข้าน้อยก็ ปลูกแล้วได้แล้ว หนึ่งต้น นี่ก็ กระถางที่สองพี่น้อง ถางน้อยๆ น่ารักน่ารักพี่น้องเลย น่ารักน่ารัก ข้าน้อยสิปลูกแนวนอนจักหน่อยเด้อพี่น้องปลูกแล้วอ่ะข้าน้อยบ่ปลูกตรงเด้ ปลูกแนวนอนให้เราจักหน่อยพี่น้อง มาใส่ให้เรานำ ข้าน้อยบ่ปลูกลูกเอ็นบ่อนลงลึกเด้อหักพี่น้อง เดี๋ยวให้หากเราลงไป หากินหากของเรา งามบ่พี่น้อง เห็นบ่ philodendron ว่าติ พิงเซนพิงเซน <laughs> พี่น้องว่าติเนาะ เฮ็ดไปว่าเนาะคนเฮา อืม นี่เบิ่งพี่น้องหากมีหลายอยู่พุ่น ตะแคงเราพี่น้อง หน่อยตะแคงเราปลูกนิดนึงไม่ปลูกตรง อืม ไม่ปลูกตรง บ่พอก็ใส่ผสมไปอีกพี่น้อง แล้วก็สินั่นมันพี่น้อง อืม ได้แล้วหนึ่งต้น เห็นบ่พี่น้อง งามมารำตาเพิ่นว่า <laughs> เห็นบ่พี่น้อง งามว่าบัดงามจ้ะ เฮ็ดให้มันงามมันก็งามเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาทำมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิตายหรือเพิ่นสิยัง เขาถ้าลุ้นเพิ่นพี่น้องเขาถ้าลุ้นอย่างเดียวเฮา มีหยัง อืม เห็นบ่พุ่น ของแท้พี่น้อง สีชมพูว่าแต่เพิ่น อันนี้บ่ได้เทถิ่มได้อพี่น้อง สิหดเหล้าอยู่ สักหน่อยก็สิหดเหล้า อืม น้อยก็สิหดเหล้านะพี่น้อง นี่เหล้าเป็นหู ใส่นี่ก่อน น้ำให้มันน้ำหัวลงนี่พี่น้อง อืม หัวลงนี่ อยากหัวไก่หัวลงนี่พี่น้อง อืม อืม ได้สี่ต้นนะพี่น้อง เบิ่งเอาบัดก็น้อยเสียวดินมาเพิ่มให้เราก่อนพี่น้อง ดินเราหน่อยโพด ดินเรามันหน่อยเดี๋ยวเอามาให้เราอีกก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง ก็น้อยไปเพิ่มดินมาให้เราพี่น้อง ดินมันหน่อยเขาก็สิเอาดินใส่ให้เราอีกพี่น้อง อืม สมคือว่าล่ะพี่น้อง ผสมดินให้เราอีกพี่น้อง เรามักชุ่มชื่นให้เราชุ่มชื่น อืม ได้แล้วพี่น้อง มันก็จะเอาผสมให้เราอีก อืม นี่พี่น้อง อย่าใส่หล่นเด้อพี่น้อง ใส่พอเคียงปากมันก็พอพี่น้อง โอ้ย ลมพัดพี่น้องลมพัดประตู เฮ้ยบ๊อบอ่ะพี่น้องเอ้ย จะอะไรมากมายท่านเลยคุณ เห็นไหมคะเห็นไหม นี่เราก็จะเพิ่มให้เขาท่านเลย คลิปบางนึงนี่ต่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะข้าน้อยอันมีคนโทรมาลูกค้าโทรมาพี่น้อง ก็เลยต้องรับเพิ่น คลิปก็เลยถือตัดพี่น้อง <laughs> ก็อย่ามันถอนเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆกะว่าสิบ่ให้มีคลิปตัดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังได้ตัดอีก <laughs> บ่รับก็บ่ได้พี่น้องลูกค้าโทรมา มีความสุขเด้อพี่น้อง เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเด้อพี่น้องเด้ออันใดไผบ่มักก็อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องอย่าฝืนเจ้าของ ต้นไม้สิตายพี่น้องบ่แม่นหยังดอก นี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆสำหรับคนอยู่บ้านเนาะพี่น้อง เขียนมาเด้อพี่น้องใครอยากเขียนหยังถามหยังน่ะเว้าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง จะไปเอียงกับมากมายชีวิตพี่น้อง ตัวหันตัว จะอะไรมากมายคะท่าน เห็นบ่มูเจ้า เห็นบ่เห็นบ่งามบ่ งามบ่ งามคือคนเฮ็ดอยู่ดอกว่าติเนาะพี่น้อง ย่องเจ้าของมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย ยอตัวเองมีความสุขปะนะ เอ้ยว่าเจ้าของงามแล้วเนาะ บ่มีหมู่ย่อก็สิย่อผู้เดียวล่ะเห็นบ่นี่ งาม งามคือเจ้าของมันตัวบัด ตัวโอ้อีหยังมากมายพี่น้อง หลายก็โยบออกตัว จ้ะ เอาละบัด ขน้อยก็สิเอาอันน้ำกะปิที่ค้นๆไว้พี่น้องเนี่ย เมื่อกี้น่ะบ่ถิ่มเด้อพี่น้อง ขน้อยก็สิเอาลงนี่ล่ะ แบ่งๆกันไป อืม อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย บังคับเร่งรากพี่น้อง ถ้าเขามาเบิ่งอีกเราสิไปรอดบ่ อืม น้ำใส่น้ำอ้อยเรากระจายพี่น้อง อืม สำหรับคนมักเนาะพี่น้องเนาะ อืม ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องไผมักก็เบิ่งโลดเฮาเอาไว้ถ้าอัน เป็นอันนั่นเฮาเป็นความรู้เฮาพี่น้อง ไปอีหยังมากมาย ความรู้มันบ่สิ้นสุดดอกพี่น้องเอ้ยคนเฮาอ่ะ เออ เฮ็ดไปส่ำนั่นล่ะพี่น้อง อันละคลิปนี้ก็ข้าน้อยก็สิฝากส่ำนี้เด้อพี่น้องข้าน้อยก็สิกลับ เฝ้าไปเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้ สวยแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ท่านเข้ามาเบิ่งติดตามส้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอานี่ ถ้าอยากได้ก็มาขอกับยายผ้าเลยพี่น้องกับช่อง Thai Lifestyle Sweden เนาะ ช่องนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ท่านเข้ามาติดตามส้มเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีจ้า สุขสำบายพี่น้องสุขภาพแข็งแรงกันเด้อหมู่เจ้าอ่ะอย่าเจ็บอย่าไข้